สวัสดีค่ะ วันนี้ NAA TV จะพาทุกคนไปดูสัตว์ 10 ชนิดที่นอนหลับนานที่สุดในโลก ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย 1. โคอาล่า สำหรับเจ้าสัตว์ป่าน่ารักๆตัวนี้ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่นอนเก่งเอามากๆ โดยโคอาล่าจะใช้เวลานอนเกือบ 22 ชั่วโมงต่อวัน และจะตื่นขึ้นมาเพียง 2 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อกินอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆ โคอาล่ามักถูกพบในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของออสเตรเลียและแทสเมเนีย โดยโคอาล่าตัวเมียที่มีสุขภาพดีมากๆ จะสามารถออกลูกได้ 1 ตัวต่อปี ในตลอดช่วงเวลา 12 ปี ทั้งนี้โคอาล่าจะกินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหาร 2. Sloth สำหรับเจ้าตัวนี้ หลายคนมักเรียกว่าตัวเฉื่อยชา เพราะนอกจากจะเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแล้ว Sloth ยังนอนนานถึง 20 ชั่วโมงต่อวัน ทั้งนี้ Sloth เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลางที่กินแมลง สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กและนกเป็นอาหาร แต่ส่วนใหญ่ Sloth จะนิยมกินใบอ่อน หรือยอดอ่อนของพืชเสียมากกว่า ส่วนถิ่นที่อยู่อาศัยนั้นคือป่าดิบชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ 3. ลีเมอร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีรูปร่างทั่วไปคล้ายกับลิง แต่ส่วนของศีรษะคล้ายสุนัขจิ้งจอก มีดวงตากลมโต ขนหนาฟู มีหางยาวเป็นพวงเหมือนกระรอก สำหรับเจ้าลีเมอร์นี้จะใช้เวลานอนราว 16 ชั่วโมงต่อวัน โดยพบมากในมาดากัสการ์ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ และกินทั้งเนื้อสัตว์ พืชผักและผลไม้เป็นอาหาร 4. หมู คนส่วนใหญ่มักจะเห็นแต่ภาพหมูกินอาหาร เพราะหมูได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่กินจุมาก แต่รู้กันไหมเอ่ย ว่าหมูใช้เวลานอนถึง 13 ชั่วโมงต่อวัน เทียบเท่ากับแมวเลยทีเดียว 5. แมว สัตว์เลี้ยงสุดฮิตที่นิยมกันทั่วทุกมุมโลก ไม่น่าเชื่อว่าแมวจะติดโผรายชื่อนี้กับเขาด้วยเช่นกัน โดยพบว่าแมวจะใช้เวลานอนถึง 13 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว 6. กระรอก เจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆน่ารักนี้ใช้เวลานอนยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ปกติเรามักจะเห็นกระรอกปีนป่ายต้นไม้ไปมาอย่างคึกคัก แต่แท้จริงแล้วกระรอกใช้เวลานอนถึง 14 ชั่วโมงต่อวัน กระรอกเป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยในทุกส่วนของโลก และในปัจจุบันยังมีผู้ที่นิยมเลี้ยงกระรอกเป็นสัตว์เลี้ยงอีกเป็นจำนวนมาก 7. แฮมสเตอร์ เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่จัดว่านอนนานที่สุด โดยจะใช้เวลานอนประมาณ 14 ชั่วโมงต่อวัน แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยในทุกส่วนของโลก และคนส่วนใหญ่ยังนิยมเลี้ยงแฮมสเตอร์เป็นสัตว์เลี้ยง เนื่องจากเป็นสัตว์ขนาดเล็ก และมีหน้าตาน่ารักนั่นเอง 8 ตัวนิ่ม อาร์มาดิโล สำหรับเจ้าสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายๆหนู แต่มีเปลือกแข็งเป็นเกราะป้องกันตัวนี้ ถือเป็นสัตว์อีกชนิดที่มีช่วงระยะเวลาในการนอนยาวนานกว่าสัตว์ทั่วๆไป โดยตัวนิ่มจะใช้เวลานอนถึง 19 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว ทั้งนี้เรามักพบตัวนิ่มในรัฐต่างๆของประเทศสหรัฐอเมริกา อาทิ เท็กซัส เซาท์แคโรไลนา และฟลอริดา 9 โอพอสซัม เป็นสัตว์กินพืช และแมลงเล็กๆที่มีกระเป๋าหน้าท้องไว้เลี้ยงลูกเหมือนจิงโจ้ โอพอสซัมจะใช้เวลานอนนานพอๆกับตัวนิ่มคือ 19 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งหมายความว่าโอพอสซัมจะตื่นขึ้นมาเพียง 5 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น 10 ตัวกินมดหนาม หรืออีกชื่อหนึ่งคือเอชินา ตัวกินมดหนามมีรูปร่างคล้ายกับเม่นตัวเล็กๆมีขนหยาบและขนหนาม ในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากับเจ้าสัตว์ชนิดนี้กันเท่าใดนัก ตัวกินมดหนามมีถิ่นที่อยู่อาศัยในเกาะนิวกินีและประเทศออสเตรเลีย พวกมันจะใช้เวลานอนประมาณ 12 ชั่วโมงต่อวัน จึงติดโผสัตว์ที่ใช้เวลานอนนานที่สุดของโลกนั่นเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับสัตว์ชนิดที่นอนหลับนานที่สุดในโลก ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ วันนี้ NRT ต้องลาทุกคนไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ